รายการข่าวจะกลับมาออกอากาศอีกครั้งแบบติดๆกัน รายการข่าวทันยามเช้า ได้ออกอากาศอีกครั้งในวันที่ 2 มกราคม 2564 หรือกำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้นี่เลยค่ะ รายการทันโลก IT สุดสัปดาห์จะได้ออกอากาศอีกครั้งในวันที่ 3 มกราคม 2564 ค่ะ รายการโลก IT และข่าวด่วนทันเหตุการณ์ จะได้ออกอากาศอีกครั้งในวันที่ 4 มกราคม 2564 ค่ะ ติดตามรายการข่าวกันได้ยาวๆ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นจนเปิดทำงานวันแรกกันเลยค่ะ